สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Real Boxing 3 นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้เป็นเกมมือถือชกมวยในภาคใหม่ภาคที่ 3 แล้วนะครับหลังจากภาค 1 ภาค 2 นะครับผมได้การตอบรับเป็นอย่างดีนะครับเดี๋ยวเราไปดูในภาคนี้กันโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองคุณผู้ชมครับเดี๋ยวลองมาเล่นกันดูนะหลังจากที่ภาคที่ 1 ที่2นะครับผมมียอดดาวน์โหลดมากกว่า 10 ล้านดาวน์โหลดนะครับอันนี้จะเป็นภาคใหม่นะครับเดี๋ยวลองมาหัดเล่นกันก่อนกราฟิกก็ พอใช้ได้นะครับ อ่ะนี่ครับ นี่ซ้ายขวานะครับซ้ายขวา นี่ต่อยลำตัวครับต่อยลำตัวต่อยลำตัว มา นี่ อ่ะหลบนาย นี่ยกหลบครับ ยกหลบ นี่ยกหลบ เคาน์เตอร์ครับ counter attack นี่ เฮ้ยมันมี combo เยอะเหมือนกันนะ นี่ อ่ะ counter attack เสยไปเรียบร้อยไหม อ่ะ สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัยเปิด 24 ชั่วโมงมีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center อ๋อตอนนี้เราได้เล่นเองแล้วนะครับ นี่นี่ นี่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 แค่นี้ก็ชนะแล้วจริงๆอ่ะ จึ๊บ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  เออเออเอออืมอืม นี่นี่นี่เรียบร้อยไป KO เลยนะครับผม ชนะแบบชิวๆเลยนะครับ ทีนี้มาเล่นจริงแล้วนะครับนะมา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  อ่ะหลบเลยดิอาจจะดิให้เขาชกเขาไม่ชกอ่ะ เขาไม่ชกอ่ะนี่ไงไม่ชกไม่ชกใช่ไหมไม่ชก นี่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  โอ้มีตอบโต้ครับมีตอบโต้ตอบโต้ตอบโต้ นี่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  นี่ โหหลบ นี่นี่นี่มันเบิ้ลไปเองนะครับผมกดหยุดแล้วนะ โอเคโอเลยเหรอ มาต่อครับ รอบถัดมานะครับคือ รอบหนึ่งมันใช้เวลาในการชกประมาณ1นาทีนะครับ นี่เริ่มมีคู่ต่อสู้เริ่มขยับบ้างแล้วนะครับเพราะว่า เขาเรียกอะไรนะ มันมีความเก่งขึ้นนะครับ นี่ครับหลบหลบหลบไง ไง นี่นี่อันนี้เราลองต่อให้เขาก่อนนิดนึงนะครับ อ่ะลองดูดิ จะ work แล้วเปล่าพอเราต่อยนี่มันยับยับเลยนะ นี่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  โอ้กันดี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 กันกันดีกันดีโอ้โหไม่ก็กันดีจังกันดีจังกันดีจัง มาอ่ะลองนี้ มา ชกมาดีแล้วพี่ เดี๋ยวผมจะรอให้มัน จำนวนวิตรงนี้มันลดลงดูนะครับว่ามันจะชนะหรือว่ามันจะไปในรอบถัดไปนะ เพราะว่าเดี๋ยวช็อค KO มันก็คือจบเลยนะครับ KO อ่ะรอดูนะครับเหลือ4วินะครับ3วิ2วิ1วินะครับอ่ะดูครับ อันนี้ก็หมดยกนะครับ มันจะเริ่มยกที่2ไหม คือตัดจบเลยมันให้เล่นแค่รอบเดียวนะครับเพราะฉะนั้นก็ใส่เต็มเม็กเลยนะ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเบื้องต้นนะครับ คือเกมนี้มันจะมีหลายโหมดการเล่นด้วยกันนะครับที่จริงมีแค่2โหมดแหละ <laughs> โหมดแรกนะครับโซโล่นะครับให้เราเล่นตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับตัวโซโล่นะก็คือเป็นเล่นเหมือนการเล่นตัวเนื้อเรื่องนะครับเรากดไฟ VS ไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะมีค่าพลังต่างๆนะไม่ว่าจะเป็น HP เกี่ยวกับปอดนะครับพลังนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้นะครับ Energy นะ ประมาณนั้นนะครับก็มีแตกต่างกันไปในแต่ละตัวละครแล้วก็มีโหมดออนไลน์นะครับตัวนี้นะครับเราสามารถ PVP กับผู้เล่นอื่นได้นะครับนะ อ่ะ ลองดูนะครับ PVP เราจะเจอผู้เล่นคนไหนนะครับ เราจะได้แบบชกจริงๆนะ มันกำลัง search อยู่นะตรงนี้ต้องรอแป๊บหนึ่ง รอมาประมาณนึงแล้วนะครับหาผู้เล่นไม่เจอนะเหมือนผู้เล่นมันยังน้อยอยู่คือเกมมันเพิ่งเปิดนะภาค3นะครับคนเล่นภาค1ภาค2ค่อนข้างเยอะนะครับภาค3มันเป็นภาคใหม่นะภาค1ก็10ล้านดาวน์โหลดภาค2ก็10ล้านดาวน์โหลดนะครับภาค3ไม่แน่ใจว่าจะได้สักกี่ล้านดาวน์โหลดนะ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวพอเลเวล17นะครับมันจะ unlock skill นะแล้วตัวนี้นะครับเหมือน มีการพัฒนานะครับทำการ training นะครับไม่ว่าจะเป็น strength speed หรืออะไรแบบนี้นะครับนะก็คือจะเป็นการอัปเกรดนะ เนี่ยเราสามารถ train ได้ เสร็จเรียบร้อยเลยนะครับมีเงินก็มา train up speed up stamina ตัวละครเรานะครับจะได้โหดขึ้นนะ สรุปเลยนะตอนนี้ผมเล่นได้แต่โหมดตัวโซโล่นะครับออนไลน์เล่นไม่ได้นะเดี๋ยวลองเล่นโซโล่ เรื่อยๆแล้วกันนะครับ เพราะว่าออนไลน์มันจับคู่ห้องแล้วมันไม่ work นะ ตอนนี้ไอตัว bot เราอ่ะก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ว่าเราก็เพิ่งอัพ status strength มานะครับ นี่มาดูครับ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 จบภายใน10วิหรือเปล่านี่ นี่ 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 วืดวืด นี่นี่นี่ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย KO ไปนะครับคือจบเร็วนะ เพราะว่าเราอัพ status เมื่อกี้มานะครับ มันก็เลยแบบจบเร็วมาก เห็นปะ เนี่ยได้ของมาเพียบเลยนะครับคือเดี๋ยวมันจะสามารถ unlock พวกกระเป๋าอะไรพวกนี้ได้อีกนะครับช่วงแรกก็เล่นแบบนี้ไปก่อนเก็บเงินจากโหมดโซโล่นะครับแล้วก็เดี๋ยวมาทำการอัปเกรดตัวละครให้เก่งๆนะแล้วก็ไปสู้ใน PVP ก็ได้นะ นี่ มาดูครับ มันก็ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ ประมาณคนที่4คนที่5ได้ละ หลบครับโอ้โหหลบโหดหลบโหด นี่ครับ มา นี่นี่หลบหลบเก่งนี่ชอบตอนมัน slow KO อีกแล้ว KO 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 ชนะแบบสวยงามครับตามท้องเรื่องนะ กดออกได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะถ้าเราชนะแล้วนะครับผม นี่ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับผมก็จะมีในส่วนของตัวunlock ตัวนี้อ๋อมันใช้ gem ได้นะครับ unlock จะได้อะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ปึ๊บ ได้เพชร โอ้โห unlock ใช้เพชรแล้วก็ได้เพชร เอาเพชรเปิดหนึ่ง มีโอกาสได้ gem 2 ถึง 4นะครับใช้ gem เปิดก็คุ้มนะ เนี่ยมาได้ gem คืนมานะครับ ได้2ก็คือได้กำไร1นะครับ ยังไงมันก็ได้กำไรอยู่แล้ว1ถือว่าเปิดคุ้มนะครับแล้วก็เปิดไป นี่ เนี่ยมันคุ้มละ2 ถึง 4ได้ที่4นี่โคตรคุ้มเลยนะ ได้2ก็ยังไงก็กำไรนะครับได้ทุนคืนมา1นะครับแล้วก็ได้ gem อีก1นะครับตรงนี้ น่าจะได้จาก ตัวในเกมนะสำหรับตัวสล็อตตอนนี้นะครับ PP อ่ะตอนนี้มีคะแนนโอ้โหมีคะแนนอยู่นะครับแต่ว่าผู้เล่นมันยังน้อยอ่ะ เนี่ยมันน้อยมากนะครับเกมมันเพิ่งเปิดนะผู้เล่นในเกมแทบจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ setting ตัวกราฟิกมีไหม ไม่มีนะครับมีแค่policy นะครับผมความเป็นส่วนตัวเฉยๆ ประมาณนั้นนะเอาเป็นว่าใครอยากได้เกมชกมวยนะครับหรือว่าใครเล่นเกมของค่ายนี้อยู่นะครับก็ลองดูเกมนี้ได้นะตอนนี้ตัวเกมก็เปิดให้เล่นแล้วนะครับลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ